วันนี้มาตรวจคุณแม่หลังคลอดค่ะ คนนี้ก็เป็นคนที่2แล้วค่ะ ตอนแรกเนี่ยนะคะจะมีแท้งลูกก่อน คนแรกมีภาวะแบบท้องลมนะคะ ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันที่ไปตรวจเพราะว่าละเอียดมากๆ การตรวจ MFM เนี่ยทำให้คุณแม่เห็นเลยว่าตับไตไส้พุงนะคะ สมองก็มีความกังวลค่ะ แต่พอตรวจกับหมอไผ่ MFM เรียบร้อยเนี่ยโอ้โหคุณแม่สบายใจนอนหลับฝันดียันวันคลอดเลยค่ะ <laughs> เป็นการบริการที่อุ่นใจมากนะคะ ดึกดื่นเที่ยงคืนเราก็สามารถสอบถามได้ตอบไวแอดมินบริการดีมากเลยค่ะ ชื่อครูอ๋อค่ะ เป็นครูนะคะ อยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ปีนี้อายุ 36 ปีแล้วค่ะ วันนี้มาตรวจคุณแม่หลังคลอดค่ะ รู้จักจากเพื่อนร่วมงานค่ะ เขาแนะนำมาก็มีลูกธรรมชาติ คนนี้ก็เป็นคนที่2แล้วค่ะ ตอนแรกเนี่ยนะคะจะมีแท้งลูกก่อน คนแรกมีภาวะแบบท้องลมนะคะทำการรักษานะคะ ก็มีบุตรโดยธรรมชาติเองค่ะ แล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะก็ควรจะตรวจร่างกายเนาะความพร้อมทั้งคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ก็เจอทั้งคุณหมอทรายแล้วก็คุณหมอไผ่2คนเลยค่ะสำหรับคุณหมอไผ่นะคะ น้องคนที่2นะคะ ตรวจ MFM นะคะกับคุณหมอไผ่นะคะ ซึ่งคุณหมอไผ่เพิ่งไปเรียนจบมาเนาะก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันที่ไปตรวจเพราะว่าละเอียดมากๆการตรวจ MFM เนี่ยทำให้คุณแม่เห็นเลยว่าตับไตไส้พุงนะคะ สมองนิ้วครบไหมคือทุกส่วนของร่างกายทั้งภายในและภายนอกเนี่ยทำให้คุณแม่ก็รู้สึกแบบมีความมั่นใจแล้วก็มีความสุขอะค่ะเห็นว่าเขาแบบแข็งแรงแน่ๆอยู่ในท้องเราคือเป็นการตรวจแบบเชิงลึกลงไปอีกอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ตรวจ MFM ภายในอะเนาะว่าน้องเป็นไงบ้างเราก็จะมีความกังวลค่ะว่าน้องจะครบไหมก็มีความกังวลค่ะ แต่พอตรวจกับหมอไผ่ MFM เรียบร้อยเนี่ยโอ้โหคุณแม่สบายใจนอนหลับฝันดียันวันคลอดเลยค่ะ <laughs> ร่างกายแล้วก็มีอายุมากขึ้นเนาะแล้วก็จะมีการมีเหนื่อยง่ายค่ะ อ่อนเพลียเฉยๆค่ะ แต่ว่าภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นจะไม่มีค่ะ ค่ะ อายุครรภ์นะคะ ตอนคลอดก็ 38 สัปดาห์ค่ะ น้องเป็นเพศหญิงค่ะ น้ำหนักตอนนั้น 2,630 กรัมค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะ 4 โลแล้วค่ะ 2 เดือน <laughs> ใช้บริการกับคุณหมอเนี่ยก็ถือว่า 2-3 ปีแล้วเนาะนะคะ ถือว่า 3 ปีแล้วนะคะ เป็นคลินิกที่มีการบริการทางด้านการตอบอย่างฉับไวมากๆเลยนะคะ บางทีอะไรที่เราถามไปแล้วมันเป็นแบบข้อมูลเชิงลึกแล้วได้แอดมินไม่สามารถตอบได้ค่ะ ก็จะประสานกับคุณหมอนะคะ สอบถามให้นะคะ เป็นการบริการที่อุ่นใจมากนะคะ ดึกดื่นเที่ยงคืนเราก็สามารถสอบถามได้ตอบไวแอดมินบริการดีมากเลยค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ PWSCLINIC นะคะที่นี่นะคะ ถ้าอยากจะมีลูกน้อยนะคะ สมใจนะคะ ก็เชิญมาที่นี่ได้เลยค่ะ ก็ลองมาตรวจร่างกายก่อนเนาะมาคุยกับคุณหมอก่อนนะคะ จะเป็นท้องธรรมชาตินะคะ หรือจะทำน้องนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ อบอุ่นบริการดีเยี่ยมแล้วก็คุณหมอเชี่ยวชาญมากๆค่ะ
ชมคลิปดีๆของเราแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืมนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย